สวัสดีครับอยู่กับผมเซลเอนะผมจากช่อง เอ สเตตัส นะครับผมวันนี้ก็จะพามาชมเป็นตัว Pajero Sport นะครับคันนี้นะผมคันนี้จะเป็นล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พันบาทนะผมแบบชุดแต่งจัดเต็มนะครับผมก็เดี๋ยวมาชมด้วยหลังคานะครับเพื่อบรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นนะครับลูกค้าขอพิเศษมาตัวกระจังหน้านะครับก็ทำเป็นสีตัวดำเงานะครับผมที่ลูกค้าแบบมันจะได้ความสว่างแล้วก็เงางามยิ่งขึ้นนะครับผมไฟตรงนี้เป็นสีดำครับแล้วก็แล้วไฟเป็นสีชานะครับไฟหน้าและไฟเลี้ยวตัดหมอกนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นการติดสติ๊กเกอร์นะครับผมสีดำเงาตรงนี้นะครับก็ทำสีให้ลูกค้าให้แบบนี้ครับมีสีให้เลือกนะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับผมคันนี้ก็ไปนะครับแล้วก็เพิ่มตัวของ Pajero Sport นี่ก็ของมิตซูบิชิมอเตอร์ของแท้ให้ลูกค้านะครับนี่ครับภายในนะครับผมก็
สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับเซลเอนะผมจากช่อง เอ สเตตัส นะครับวันนี้ก็แต่งเสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับตัว Pajero Sport Elite Edition ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมซึ่งเป็นคันนี้นะครับคันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับผมหลังคาดำมาครับก็จะพามาชมว่าก่อนส่งมอบวันนี้ครับผมแต่งอะไรไปบ้างคันนี้ครับบอกว่าจัดเต็มจริงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้นะครับที่มีจากโรงงานมาเลยคือจะเป็นตัวกระจังหน้าสีดำนะครับผมแล้วก็ตัวอักษร Pajero Sport สีดำแบบนี้ด้วยนะครับบนฝากระโปรงนะครับที่เพิ่มเติมมาคือจะเป็นตัวการหุ้มหรือว่า wrap สติ๊กเกอร์ของตัวคิ้วไดนามิกแล้วก็ไฟหน้าและผมไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกตรงนี้ครับก็จะเป็นการ wrap สีชามาให้มาดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับผมยังมีเป็นตัวชุดแต่งด้านหน้าครับตัวนี้ครับเป็นสีดำนะครับผมเลือกสีดำให้มาตัดกับสีขาวนะครับอ่าเป็นชุดแต่งของตัวสตอมนะครับผมที่เป็นชุดแต่งสีดำมาให้นะครับพิเศษเลยตัวนี้นะครับก็ครับด้วยความสปอร์ตแล้วก็สวยลงตัวนะครับพร้อมกับไฟสีชานะครับว่ามันจะดูเข้มและดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับยังมีเพิ่มเติมด้วยนะครับก็เป็นคิ้วล้อนะครับสีดำเงานะครับก็ตัวนี้ครับจะแตกต่างกว่าทุกคันที่ผมตกแต่งมาคือจะเป็นตัวคิ้วล้อนะครับของสตอมนะครับก็คือจะเข้าชุดแต่งของเขานะครับดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับยังมีครับคันนี้เพิ่มเติมมาจะเป็นตัวเปลี่ยนล้อแม็กนะครับของเลนโซ่นะครับผมแล้วก็ยางของโยโกฮาม่านะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับขนาดยางก็คืออยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับผมยังมีการเปลี่ยนโช้คและสปริงนะครับให้ความนิ่มอ่านิ่มนวลแล้วดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือลูกค้าเลือกโช้คมาดูได้ครับผมซูมดูใกล้เลยครับเป็นการเปลี่ยนโช้คและสปริงนะครับตัวนี้ครับถือว่า ให้ขับแล้วแบบว่าดู smooth แล้วนิ่มนวลยิ่งขึ้นนะครับรถไม่โยกนะครับอันนี้ก็เป็นความต้องการของลูกค้านะครับที่ให้ผมไปเปลี่ยนเพิ่มเติมมาให้นะครับผม อ่านะครับ จะมาเพิ่มเติมตรงที่หลังคานะผมด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่ทำการหุ้มสติกเกอร์หรือว่า wrap เป็นสีดำเงามานะครับผมแล้วก็หุ้มตัวนี้ด้วยครับ เป็นตัวครอบกระจกนะครับผมปกติตรงนี้ครับเป็นสีโครเมียมนะผมก็หุ้มเป็นสีดำเงาครับดูสปอร์ตแล้วดูตัดกับตัวสีรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ยังมีการเพิ่มเติมมาจะเป็นตัวคิ้วนะผมตัวนี้คิ้วกันสาดทุกคันที่ออกรถกันเองครับคือบอกบอกกันเลยว่าเป็นคิ้วกันสาดแท้จากศูนย์มิตซูบิชิมอเตอร์นะครับมีการรับประกันนะผมสามปีหรือ หกหมื่น โลนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็จะมีการหุ้มนี้ด้วยนะครับ อ่า wrap สติกเกอร์นะครับผมมือเปิดนะครับให้เป็นสีดำเงาปกติแล้วตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ใส่รองมือเปิด Kevlar ของมิตซูบิชิมอเตอร์ด้วยนะครับส่วนภายในนะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มเติมมานะครับคือจะเป็นตัวชุดพรมนะครับ หก ดี นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับผมได้สีทองนะครับปกติแล้วลูกค้าอยากได้เป็นสีได้เป็นสี ครีมนะครับแต่ว่าทางร้านมีแค่สีทองเลยจัดให้ลูกค้าประมาณนี้นะครับก็อุปกรณ์ต่างๆตัว Edition เนี่ยก็ได้มีรีวิวไปก่อนแล้วก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับก็มาพามาดูเป็นแค่ตัวชุดแต่งนะครับว่าตกแต่งอะไรไปบ้างครับก็จะมีเพิ่มเติมด้วยคือจะเป็นตัว กาบข้างนะครับผมข้างประตูนะครับทั้งสี่ด้านนะครับแล้วก็ตัวข้อบันไดตัวนี้นะครับก็เลือกเป็นสีดำให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวซูมดูใกล้เลยครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสีดำนะครับผมตัดยาวเลยครับเป็นท่อเพิ่มเติมมานะครับพร้อมกับตัวชิ้นนี้ครับ เป็นสแตนเลสนะครับเวลาเราขึ้นเหยียบรถเนี่ยมันจะไม่ให้สีรถเนี่ยมีปัญหาหรือว่าหลุดร่อนได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่า save ในตัวชุดแต่งมาได้เยอะเลยนะครับ อ่านะครับก็เหมือนกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวคิ้วล้อนะครับผมสีดำเงานะครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มเติมด้วยคือจะเป็นการ wrap นะครับหรือว่าหุ้มสติกเกอร์นะครับชิ้นนี้ครับเคยเป็นโครเมียมก็ทำให้เป็นสีดำด้านนะครับทำไมถึงเลือกสีดำด้านเพราะว่ามันจะเข้ากับตัวพลาสติกทั้งหมดครับผมไม่ว่าจะคานประตูพวกนี้ครับก็จะดูกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นครับดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับการ wrap หลังคานะครับผมแบบครึ่งท่อนนะครับก็จะมีตัดเฉียงด้านบนนะครับตัวนี้นะครับให้ไปชนกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับก็สปอยเลอร์ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำจากโรงงานมาอยู่แล้วครับเพิ่มเติมแค่ด้านข้างนะครับแล้วก็จุดด้านบนนะครับอันนี้ตากล้องยกสูงได้ไหมอ่านะครับตรงนี้ครับปกตินะครับตรงนี้นะครับจะเป็นสีขาวมานะครับผมก็เพิ่มเติมคือต้องแกะสปอยเลอร์หลังออกแล้วก็ wrap ให้เป็นสีดำให้เข้ากับตัวหลังคาทั้งหมดเลยนะครับก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับก็มาด้านหลังต่อเลยนะครับ ก็ชุดแต่งตัวนี้ครับของสตอมนะครับก็จะเป็นคล้ายๆทรงท่อคู่นะครับพร้อมกับตัวนี้นะครับ โครเมียมนะครับให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับส่วนด้านล่างนะครับปลายท่อตัวนี้ก็ มันก็ติดตั้งจากโรงงานมาสำหรับตัว Elite Edition อยู่แล้วนะครับเป็นสแตนเลสแท้จากโรงงานมาเลยนะครับตัวนี้ครับหุ้มเพิ่มเติมมานะครับเพิ่มเป็นแค่สเกิร์ตประมาณนั้นเองนะครับ ก็จะมีอีกนะครับคือเป็นการ wrap นะครับคาดเอวด้านท้ายตรงนี้ครับให้เป็นสีดำเงาเคยเป็นโครเมียมก็เพิ่มเติมไปนะครับแล้วก็เพิ่มตัวอักษร Pajero Sport นี่ก็ของ Mitsubishi Motors ของแท้ติดตั้งให้ลูกค้านะครับตัวนี้นะครับ ภายในนะครับผมก็ ปูพรมอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็จะมีพามาดูว่ากันรอยด้านท้ายนะครับที่สั่งเพิ่มเติมมาเป็นพิเศษให้ลูกค้านี่นะครับ จะมีขีบสีแดงนะครับตัดมาด้วยนะครับพร้อมอักษร Pajero นะครับ Pajero Sport สีแดงก็ดูสปอร์ตดูตัดสีดำนะครับสวยงามนะครับชุดพรมก็จะปูแบบนี้ครับให้แบบว่าเต็มคันเลยนะครับเดี๋ยวจะมีพวกโช้คอุปกรณ์เก่าของลูกค้าให้ลูกค้ากลับไปด้วยนะครับเผื่อโช้คตัวใหม่มีปัญหาก็สามารถเปลี่ยนเป็นโช้คตัวเดิมของจากโรงงานมาได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูสวยสปอร์ตนะครับก็พาดูรอบๆรถนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมท่านไหนที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามให้ช่อง A Status ด้วยนะครับผมก็จะมารีวิวนะครับการตกแต่งแบบนี้นะครับทุกรุ่นทุกสไตล์นะครับมีแบบไหนใหม่ๆก็พยายามจะมารีวิวให้ลูกค้าหลายท่านเนี่ยดูไว้เป็นข้อมูลนะครับเผื่อลูกค้าต้องการออกรถในวันข้างหน้าต่อไปครับก็สามารถปรึกษา A ไว้ก่อนได้เลยนะครับก็อย่าลืมครับชื่นชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe หรือว่ากดติดตามไว้ช่อง A Status ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนครับว่าต้องเตรียมการส่งมอบลูกค้านะครับผมก็ลูกค้าต้องเดินทางไป ที่จังหวัดสุราษฎร์ต่อนะครับ ต้องขึ้นรถสไลด์ไปต่อที่จังหวัดสุราษฎร์เลยนะครับ ผมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับที่คอยติดตามรับชมเอมาโดยตลอดครับ ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ